หากคุณคิดว่าการเรียนในระดับมัธยมศึกษา คือการเรียนในรูปแบบเดิมๆ ทำแต่สิ่งเดิมๆ คุณคิดใหม่ได้เลยค่ะ เพราะที่นี่โรงเรียนควนโดนวิทยา เราไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
โรงเรียนควนโดนวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขตมัธยมศึกษาสงขลาสตูล ตั้งอยู่ที่ หมู่ 1 ถนนยนตการกำธร ตำบลควนโดน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล
เราขอนำเสนอหลักสูตรของโรงเรียนควนโดนวิทยา ที่จะทำให้ทุกคนเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาของระดับประเทศได้ ซึ่งนี่ก็เป็นหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการอีกด้วยค่ะ จะมีห้องเรียนแบบใดนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ หากคุณมีความสนใจในด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ต้องนี่เลย ห้องเรียนหลักสูตรสายวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นห้องเรียนที่ส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนทางด้านวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ หากคุณชอบและมีความสนใจในด้านภาษาต่างประเทศ ต้องที่นี่เลย ห้องเรียนหลักสูตรสายศิลป์ภาษา เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นในด้านของภาษาอังกฤษ และภาษามาลายูให้กับคุณ โดยมีการเรียนภาษาที่เข้มข้นและครบตลอดทั้งหลักสูตรการเรียนอีกด้วยค่ะ
หากคุณเป็นคนที่ชอบส่งเสริมวัฒนธรรม โรงเรียนควนโดนวิทยาก็ยังมีการอนุรักษ์การแสดงศิลปะพื้นบ้าน ดาระ
ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่มีแห่งเดียวในจังหวัดสตูลและประเทศ มาบรรจุไว้ในหลักสูตรท้องถิ่น ซึ่งเป็นรายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมชุมนุม และหากคุณมีความถนัดด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา หรือจะเป็นทักษะวิชาการ โรงเรียนควนโดนวิทยาก็จะส่งเสริมนักเรียนตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โรงเรียนควนโดนวิทยา ก็ยังมีการส่งเสริมการปฏิบัติศาสนกิจของทุกๆศาสนาที่นักเรียนนับถือ โดยมีชื่อกิจกรรมว่า คาบนาทีชีวิต
สำหรับรางวัลที่โรงเรียนควนโดนวิทยาภาคภูมิใจคือ
รางวัลชนะเลิศการประกวดโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2556 รางวัลชนะเลิศการประกวดโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่ 10 ถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในปีการศึกษา 2557 รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ในปีการศึกษา 2558 รางวัล Best Plastic การบริหารจัดการขยะโรงเรียนปลอดขยะ โอเบค Zero Waste School ในปีการศึกษา 2560 รางวัล Best Plastic เครือข่ายที่มีนวัตกรรมการแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนตามเป้าหมายการพัฒนาวิชาชีพแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในปีการศึกษา 2562 รางวัลอาเซียนอีโคสคูลอวอร์ด ในปีการศึกษา 2562
และที่ว่ามาทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีท่านเหล่านี้ ท่านผู้อำนวยการนายกระจาย หนูคงแก้ว และท่านรองผู้อำนวยการนายอาลี ลอเกตครับ ทุกคนครับถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราจะก้าวไปสู่อนาคตด้วยกัน เพราะฉะนั้นมาเริ่มกันที่นี่เลยครับ ที่โรงเรียนควนโดนวิทยาแห่งนี้
สร้างคน สร้างวิชา
พัฒนาสังคม